งานศพพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ภาพ ฉากไม้ลงรักประดับมุขพระพุทธเจ้าปางห้ามญาติ ขนาบข้างด้วยพระอัครสาวก พระสารีบุตร ถือเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นเลิศเรื่องสติปัญญาและมีบทบาทสำคัญในพุทธศาสนา กำเนิดพระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นลูกของนางพราหมณีชื่อ สารี และนายวังคันตพราหมณ์หัวหน้าหมู่บ้านอุปติสคามแห่งตำบลนาลอกะหรือตำบลนาลันทา ท่านได้ชื่อเมื่อยังเยาว์ว่า อุปติสสะ เพราะเป็นบุตรแห่งสกุลอันประเสริฐสุดในอุปติสสคาม วันเดียวกันนางโมคคัลลีพราหมณีในบ้านโกลิตะที่สนิทชิดเชื้อกับบ้านของสารี ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายนามว่า โกลิตะ เช่นกัน ด้วยความสนิทระหว่างตระกูลถึงเจ็ดชั่วโคตรผสมกับนิสัยที่คล้ายคลึงกันของเด็กทั้งคู่ จึงทำให้เด็กชายทั้งสองสนิทชิดเชื้อกันและร่ำเรียนที่เดียวกันจนเติบใหญ่ ภาพประกอบพระพุทธเจ้าและอดีตพระพุทธเจ้าทั้งห้า วันหนึ่งอุปติสสะและโกลิตะได้ไปเที่ยวเล่นงานรื่นเริงประจำปีของกรุงราชคฤห์ แต่ไม่ได้รู้สึกสนุกอย่างเคยเนื่องจากปัญญาและสติแกร่งกล้าขึ้น ชายทั้งสองเริ่มพิจารณาถึงมหรสพและชีวิตของตนเอง ก่อนจะพบว่ามหรสพเหล่านี้ไม่มีอะไรเลย ท้ายที่สุดทุกคนก็ต้องล้มหายตายจาก จึงตัดสินใจจะแสวงหาโมกขธรรมหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้ ทั้งสองจึงเริ่มต้นไปบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก ที่กรุงราชคฤห์ แต่เมื่อจบมาแล้วก็ยังไม่พอใจกับความรู้ที่ได้รับมาและคิดว่ายังไม่ตอบโจทย์ จึงตัดสินใจแยกกันไปตามหาครูที่จะช่วยพวกตนได้จริงๆ และถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จะมาบอกกันแอละกัน กระทั่งวันหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบรรลุพระปรมาภิสัมโพธิญาณเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร ส่งพระสาวกไปออกประกาศคำสอน ส่วนพระองค์ก็ประทับที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ในกรุงราชคฤห์ พระอัสสชิก็เป็นหนึ่งในสาวกที่ออกไปประกาศคำสอน จนได้พบกับอุปติสสะ ชายหนุ่มคนนี้เมื่อเห็นพระอัสสชิก็เลื่อมใสมากและคิดว่าท่านผู้นี้น่าจะเป็นพระอรหันต์ จึงได้ตามพระอัสสชิและสอบถามว่าศาสดาของท่านคือใคร พระอัสสชิจึงแสดงคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงได้ฟังอุปติสสะก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบัน อุปติสสะจึงรีบกราบลาพระอัสสชิ นำข้อมูลทั้งหมดไปบอกเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง จากนั้นทั้งสองคนจึงไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์และขอบวช อุปติสสะได้ชื่อว่า พระสารีบุตร และโกลิตะได้ชื่อว่า พระมหาโมคคัลลานะ ภาพ ฉากไม้ลงรักประดับมุขพระพุทธเจ้าปางห้ามญาติ ขนาบข้างด้วยพระอัครสาวก งานศพพระสารีบุตรเป็นอย่างไร หลังจากที่ท่านช่วยพระพุทธเจ้าประกาศศาสนาให้แพร่หลาย และเป็นพระสาวกทำงานร่วมกับพระโมคคัลลานะมานาน เมื่อถึงวันที่ท่านจะถึงแก่มรณภาพ ท่านได้ไปทูลต่อพระศาสดาเพื่อนิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตท่านก็เดินทางไปที่บ้านเดิมของตนเอง ที่ตำบลนาลันทาและนิพพานที่นั่น ญาติของท่านจัดการถวายเพลิงง่ายๆเก็บกระดูกห่อผ้าขาวนำไปถวายพระศาสดาที่เวฬุวันซึ่งต่อมาได้สั่งให้ก่อสถูปที่ทางสี่แพร่ง เพื่อเป็นที่สักการะของผู้คนต่อไป งานศพพระสารีบุตรจึงถือเป็นงานเรียบง่าย สมถะสมกับเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า